หม่อนและไข่ไหมเป็นปัจจัยหรือวัตถุดิบเริ่มต้นของกระบวนการการผลิตรังไหมและเส้นไหม การผลิตและบริการพันธุ์หม่อนไหมและไข่ไหมพันธุ์ดีให้แก่เกษตรกรเป็นหน้าที่หรือภารกิจหลักภารกิจหนึ่งของกรมหม่อนไหมที่จะส่งผลต่อความสำเร็จในการประกอบอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของเกษตรกรกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผลิตพันธุ์หม่อนและไข่ไหมพันธุ์ดี เพื่อให้บริการแก่เกษตรกร นอกจากนี้กรมหม่อนไหมยังผลิตไข่ไหมพันธุ์มันสำปะหลังให้บริการกับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เพื่อสร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ประเภทพันธุ์หม่อนใบ เพื่อใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงไหมและเป็นอาหารสัตว์และทำชาใบหม่อน ได้แก่พันธุ์บุรีรัมย์หกสิบ พันธุ์นครราชสีมาหกสิบและพันธุ์สกลนคร และประเภทหม่อนผล เพื่อใช้ประโยชน์ในการบริโภคและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้แก่พันธุ์เชียงใหม่ ในส่วนของไข่ไหมพันธุ์ดี กรมหม่อนไหมให้บริการไข่ไหมพันธุ์ดี ทั้งประเภทพันธุ์ไทยพื้นบ้านและพันธุ์ไทยลูกผสม โดยไข่ไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านที่ให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรได้แก่พันธุ์ทับทิมสยามศูนย์หกขุนวนาสวรรค์ และพันธุ์นางตุ๋ยขุนนางสิว ในส่วนพันธุ์ไทยลูกผสมได้แก่พันธุ์เหลืองสระบุรี และพันธุ์อุบลราชธานีหกสิบ สามสิบห้า หรือพันธุ์ดอกบัวครับ
ทั้งนี้เกษตรกรสามารถติดต่อขอรับพันธุ์หม่อนและไข่ไหมพันธุ์ดีได้ที่ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติที่ดูแลในพื้นที่ของท่าน กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์